สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้ยายดวนหาอยู่หากิน เข้าป่ามาหาเห็ดเด้อจ้าดงเต็งเด้อวันนี้ มาหลายผู้หลายคนอยู่เด้อจ้า ไหมกันสันก็แบตหมดอีกแล้ว วันนี้ยายดวนหาอยู่หากินกับเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าก็มันคือเก่าเด้อจ้า ฝนตกแรง ดงเต็งเด้อจ้าท่าช้าง แล้วยายดวนจะให้พี่ให้น้องดูเด้อป่า โอ้ไวเทโร
เรือทำงานหนักแต่ อย่ามวนก็อย่าเตียวเดี๋ยวต้องคนทำงานอย่างหนัก พวกยายหลีก็ทำงานหนัก
เก็บเห็ดหมันคือเก่าเด้อวันนี้ วันพุธที่10
ไอ้นี่
ใช่ไหมล่ะ
10นี่
10หรือ11นะ11กันยาเลย
วันที่10 กันยา
10กันยาเลยเนาะท่าช้างดงเต็งเด้อพี่น้องเด้อ จำวันผิดวันถูกเหรอ
บอกวันก็ผิด
มาเก็บเห็ดท่าช้างดงเต็งคือเก่า ฝนก็ตกแรงแรง
นะ เต็มตะกร้าไหมล่ะ
นั่นแหละ
รถไฟมาแล้ว
เลย
ขบวน
เลยงัวเขานอนหน่อยนะนี่เองมาวันนั้นงัวเขานอนอยู่น่ะ
นึงของไอ้ยายวัน
4541
โอ้ทำไมมันเก่า
ทำไมมันผุพังก็ป้ายรถไฟก็ได้เนาะ
เขาจะไปขายสี